君はメロディーメロディー
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อที่ EP สอง นะครับ เป็นเรื่องของการเปิดของสะสมของเนย BNK สี่สิบแปด ที่เป็นชุด photoset นะครับ จาก อี พี ก่อนที่เราเปิดของซิงแปดแล้วเรายังไม่ได้รูปเนย วันนี้ก็จะมาโชว์ของสะสมให้เพื่อนๆได้ชมกัน ดูแฟ้มนะครับ เริ่มต้นก็จะเป็นของ บี เอ็น เค นี่ก็จะมีรูปสุ่มจาก single set รูปแรกก็จะเป็นรูปจากซิงหนึ่งนะครับไอดากาต้า นี่ รูปสอง ซิงสองครับ คุกกี้เสียงทาย สองรูปแรกนี่ก็จะแนวตั้ง ส่วนรูปที่สามไม่เห็น รูปที่สามก็จะเป็นรูปแนวนอน อยู่ในชุดของโชนิจิ ซึ่งน้องเนยเป็น center เพลงแรก ซิงหนึ่งซิงสองซิงสามเอาหน้าต่อมา จากลำดับนี้ก็จะเป็นของอัลบั้มรวมที่หนึ่งนะครับ เป็นอัลบั้ม River แล้วก็ต่อมาด้วยที่เป็นซิงเกิลที่สี่
君はメロディーメロディー
คิมิวะเมโลดี้ที่น้องเนยเป็น center เดี่ยวครั้งแรกนะครับ รูปแรกก็จะมีเป็นรูปของชุดที่ถ่ายใน เอ็ม วี เป็นชุดที่เรียกว่าสยามโลลิต้า ส่วนอีกรูปหนึ่งจะเป็นชุดของเซมบัสึในเพลงนั้น นี่ ซิงเกิลสี่ก็จะมีรูปน้องเนยสองรูป ต่อมาเป็นซิงเกิลที่ห้า บี เอ็น เค Festival นะครับ มีหนึ่งรูป แล้วต่อมาก็คือรูปของซิงเกิลที่หก นี่มีสองรูปชุด เอ็ม วี กับชุดเซมบัสึนะครับ หน้าต่อมาหมดจากรูปที่แถมจาก ซี ดี แล้ว ก็จะมาเป็นซิง อ่า photoset ที่ทำการสั่งซื้อจาก Official นะครับ โดยของผมเนี่ย เซตที่เป็นชุดหนึ่งที่เป็นเดบิวต์ยังไม่มี ใครมีก็อยากจะปล่อยก็ลองติดต่อปล่อยไปในคอมเมนต์หน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยว inbox เข้ามาคุยกันได้ เริ่มที่ photoset ชุดที่สอง อันนี้เป็นชุดไทย ของ photoset ของ บี เอ็น เค ก็จะมีอยู่สาม action นะครับ ก็คือรูปซ้ายมือนี้เป็นแบบ full เต็มตัว ของกลางนี้จะเป็นรูป half ที่มีครึ่งตัว ส่วนรูปที่สามเนี่ยจะเป็นแบบ close up ที่ถ่ายแบบซูมเห็นหน้าชัดๆ ชุดนี้สามารถใช้ร่วมกับแอป บี เอ็น เค เอ อาร์ ได้นะครับ เอาแอปนี้เปิดแล้วก็กล้องส่องไปที่ photoset รูปก็จะมีคลิปสั้นๆเป็นน้องเนยเข้ามาสวัสดีทักทายกับเรา ต่อมาเป็น photoset ชุดที่สาม อันนี้เป็นชุดโรดโชว์นะครับ น่ารักเชียวครับ สามรูป แอคก็จะเป็นแอครูปแบบเดียวกัน full half แล้วก็ close up นี่ ต่อมารูปที่สี่จะเข้าซิงหนึ่งแล้วครับ ชุดเซมของไอตากาต้า เซตที่ห้าจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะครับ น้องเนยก็แต่งเป็นชุด เรียกว่าอะไรอะ ทิงเกอร์เบล ชุดนี้ก็เช่นกัน จากเซตสองข้ามมาเซตห้าเลย เป็นชุดฮาโลวีน ใช้ร่วมงานใช้ร่วมกับแอป บี เอ็น เค เอ อาร์ ได้เหมือนกัน อ่า ต่อมาเป็น photoset ชุดที่หก เทศกาลลอยกระทง ช่วงนั้นก็ออกตามเทศกาลครับ เอาออกของมาขายกันเต็มที่เรียกเงินกันนะครับ ชุดลอยกระทง ต่อมาเป็น photoset ชุดที่เจ็ด เทศกาลคริสต์มาส อืม เป็นชุดแซนตี้ แล้วก็ ต่อมาที่เซตที่แปด เซตที่แปดก็เป็นชุดของเซมบัสึของคุกกี้เสี่ยงทาย ช่วงนี้ก็กำลังกระแสกำลังมาแล้วครับ เซตที่แปด เพราะฉะนั้นเซตก่อนๆนี้ราคาในท้องตลาด จะสูงหน่อยครับ เนื่องจากจำนวนมันน้อย ต่อมาเซตแปด เซตเก้านะครับ เริ่มเริ่มบูมกันแล้วนะครับ เซตเก้าเป็นเซตชุดงานจับมือ Memorial of Handshake เซตที่เก้า ต่อมาเซตที่สิบ เซตที่สิบนี่เป็นชุด collab กับช้างศึก ทีมชาติไทยครับ ฟุตบอลทีมชาติไทย อันนี้ก็เป็นทาง Official จับมือกับทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ต่อมาเป็นชุดที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด นี่เป็นชุดเซมของทางโชนิจิ ซิงเกิลที่สาม สิบเอ็ด และตามด้วย สิบสอง สิบสอง เป็นอัลบั้มแรกครับ River สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม เป็นซิงเกิลที่สี่ คิมิวะเมโลดี้ แล้วก็ สิบสี่ สิบสาม กับ สิบสี่ ก็จะคล้ายๆกัน สิบสี่ ของน้องเนยเนี่ยเป็นชุด เซนบัสึ General Election อันนี้ก็คือ ฟรีสไตล์ member คนไหนอยากแต่งเป็นลายแต่งมา ทางน้องน้องเนยก็เลือกชุดที่เป็นเซมบัสึของทางคิมิวะเมโลดี้ที่ตัวเองเป็น center หลักในเพลงนั้นนะครับ มาใช้ใน photoset ชุดนี้ ต่อมาเซตสิบห้า ก็เข้าสู่ซิงเกิลที่ห้าครับ บี เอ็น เค Festival เซตสิบหก เซตสิบหก เป็นซิงหกนะครับ Beginner ก็จะดูบูบูหน่อยนะครับ เซตนี้ ต่อมาเป็นเซตสิบเจ็ด สิบเจ็ด นี่เป็นทาง Gentlewoman ก็เป็นชุดสูทแบบเท่ๆหน่อย พยายามจะเท่นะครับน้องเนย แต่ก็ยังน่ารักอยู่ดีนะครับ ต่อมาเป็นเซตสิบแปดครับ เซตสิบแปด เป็นซิงเกิล เป็นอัลบั้มที่สองครับ จาบาจานะครับ ก็ชุด สวยงามดีครับ สีหลากหลายดีครับ ต่อมาเป็นชุดสิบเก้าครับ ชุดสิบเก้า ชุดสิบเก้า เป็นงานเทศกาลกีฬาบางกอก สี่สิบแปด นะครับ เป็นชุดที่ใช้แข่งกีฬาในกีฬาสีที่ผ่านมา ต่อมาเป็นเซตยี่สิบ เซตยี่สิบ เป็นซิงเกิลที่เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดนนะครับ อืม โดยความพิเศษของเซตซิงเกิลที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชุดสุ่ม สามใบ สามแอค แล้วก็มีรูปพิเศษที่ได้จากงานจับมือ รูปนี้ก็จะเป็นงานจับมือวันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวา มีเขียนไว้ที่มุมล่างขวา ส่วนรูปขวามือนี่ก็เป็นรูปพิเศษจากการเป่ายิงฉุบเหมือนกัน แต่คนละรอบก็คือรอบ สิบห้าถึงสิบหก กุมภา ส่วนรูปกลางนี่ก็เป็นรูปที่ได้จากการเปิด ซี ดี ซิงเกิลที่เจ็ดนะครับ หลักๆของซิงเกิลที่เจ็ดเนี่ยจะมีหกบวกอีกหนึ่งรูปที่เป็นรูปของคนที่ติดเซมัตสึที่ถ่ายจาก เอ็ม วี อ่าเดี๋ยวมาเรามาดูกันต่อ อันนี้ก็คือจบ photoset ที่เซตที่ยี่สิบ ที่เจ็ดสิบเจ็ดดินแดนณตอนนี้ที่มีอยู่ ต่อจากตอนหน้าแรกที่เราจบที่ซิงเกิลที่หกกันไว้ Beginner ต่อมาเป็นซิงเกิลที่เจ็ด ซิงเกิลที่เจ็ดก็เมื่อกี้มีแบบชุดเซมแล้ว ต่อมาก็เป็นชุดที่เป็นในการรูปถ่าย เอ็ม วี น้องเนยอยู่ในชุดภาคเหนือนะครับ แล้วก็ย้อนไปจาบาจาก็จะมีอัลบั้มที่สองที่เป็นจาบาจาก็มีรูปสุ่มที่ได้จากกล่องที่มีภาพ two shot ที่ได้ตั๋ว two shot ก็รูปนี้เป็นรูปปกของการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ผ่านมาครั้งแรก ซึ่งการเลือกตั้งก็จะมีชุดก็เป็นสามบวกหนึ่งก็เป็นสามคิมิวะแบบนี้ แล้วก็มีปกที่เป็นจำลองโปสเตอร์มาอยู่ในขนาดของ photoset ส่วนรูปซ้ายนี่ก็จะเป็นรูปของที่ได้จากการ สุ่ม box set ของ Starto รูปกลางเป็นชุดที่เป็นเทศกาลกีฬาบางกอก สี่สิบแปด อันนี้ก็เป็นรูปที่ได้จากการเล่นเกมในกิจกรรมงานวัดก่อนเริ่มงานกีฬาสีนะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งเป็นรูปสุ่มของ Samsung Galaxy เจ แปด ต่อมาต่อมา ต่อมารูปนี้เป็นรูปที่ แถมจากหนังสือ อันนี้น่าจะหนังสือครบรอบงาน ครบรอบ บี เอ็น เค สองปี แล้วก็รูปกลางอันนี้เป็น รูปแถมจากหนังสือ The Sister ที่วางขายกันตั้งประมาณสองปีแล้ว ส่วนรูปสุดที่สามนี้เป็นชุดที่ได้รับรางวัล อันดับที่เจ็ดในการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับ ก็แถมจากหนังสืออีกเช่นกัน ส่วนรูปสุดท้ายเนี่ย อันนี้เป็นชุดที่ได้จาก box set ของ คามิเซเว่น ก็จะมีคามิเซเว่นมีเจ็ดคนนะครับ น้องเนยได้อันดับที่เจ็ดในการเลือกตั้งครั้งแรก อันนี้ก็เป็นส่วนของรูปที่ ของน้องเนยที่ผมมีอยู่นะตอนนี้ ก็คือตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็คือขาด เซตหนึ่งที่เป็นเซต เดบิวต์ full comp หกใบ อันนี้ยังไม่มี น่าจะแพงอยู่ แล้วก็มีที่เป็น อี พี แรกที่เราเปิดซิงเกิลที่แปด ยังไม่ได้ รูปปกของ ซิงเกิลที่แปด สองรูปนะครับ อ่ะต่อมามาดู ของแถม จากคาเฟ่กันบ้างครับ อันแรกเป็นที่รองแก้ว วันนี้น่าจะเป็นเวอร์หนึ่ง เวอร์ชันที่หนึ่งนะครับ The Campus ก็เป็นรูป ออกแบบเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนรูปที่สองเนี่ย อันนี้เป็นที่รองแก้วที่เป็นลักษณะของรูปหัวใจเลียนแบบของเธียเตอร์ แล้วก็เวอร์ชันที่สามเนี่ยเป็น ซิงเกิลของโชนิจิ แล้วก็ต่อมาเป็นของคิมิวะเมโลดี้ บี เค Festival แล้วก็หก Beginner แล้วก็ ข้ามมา เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดน แล้วก็เทศกาลกีฬา ของพวก อะไรนะ โดดีดง ผมยังไม่มี แล้วก็มีในส่วนของอันนี้ ที่เป็นตัว Music Card ของ ซิงเกิลที่ห้า ที่เอาไว้ลงคะแนนเลือกตั้งครั้งแรก ก็จะขาดของซิงเกิลที่แปด ที่เป็น Music Card นี่ผมยังไม่มี ก็นี้เป็นบัตร member ของยาโยอิ เข้าใจว่ามีสองแบบผมมีแค่แบบเดียว แล้วก็มีทาง magnet นี่ magnet ของ Beginner เนอะ magnet Beginner magnet คิมว่าเมโลดี้กับ Festival สี่ห้าหก น่าจะประมาณนี้ แล้วก็มีของแถม ของแถมก็มีเยอะพอสมควรที่ได้จาก การไปจับมือน้องเนยนะครับ นี่บ้านต่างๆให้มา อันนี้น่าจะถ่ายจาก เอ็ม วี ที่น้องเนยเป็นนางเอกมิวสิก อันนี้อะไร นี่ซิงหก นี่ อืม อันนี้ ของ โออิชิ ที่เป็นพรีเซนเตอร์ นี่ซิงหก อันนี้จาก Happy Birthday ปีที่แล้ว อันนี้ก็เก็บสะสมไว้นะครับ นี่อะไรเอ่ย อืม นี่ก็มี แฟนเมดเป็นที่รองแก้ว ที่น้องเคยบอกว่า อยากทำเป็นคาเฟ่ยายเนย มีอะไรอีก มีอะไรอีก เออ อันนี้เป็นเงินนะครับ เงินสกุลเนย ก็ อืม นี่เอาไว้ถ่ายรูป ก็มีนามบัตร โปสการ์ด แล้วก็มี สติกเกอร์ อันนี้เป็นของ เจ็ดสิบเจ็ด ดินแดน อันนี้มีไหม ก็มีเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้จะบัตรจ่า ก็จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวของสะสมของเนย BNK โฟร์ตี้เอท ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ในส่วนของที่เป็น photoset แล้วก็ ที่รองแก้ว magnet ต่างๆ ก็ถ้าใครเห็นว่าของน้องเนยที่ ผม รีวิวไป ผมยังขาดตกบกพร่องอยู่ตรงไหน รบกวนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้จัดหากันมาใส่แฟ้มให้ครบนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ